มิซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ไฟหน้าเดิมจากโรงงานใช้งานมานานมากปัญหาที่เห็นได้ชัดเลยก็คือโคมเริ่มหมองแสงไฟไม่สว่างพอเวลาเจอถนนมืดหรือทางต่างจังหวัดจะมองไม่ค่อยชัดนะครับระยะส่องสว่างสั้นทำให้ผู้ขับต้องเพ่งสายตามากขึ้นเสี่ยงต่ออุบัติเหตุและยังทำให้รถดูเก่าไม่น่าใช้นะครับอีกข้อเสียของไฟเดิมรถก็คือหลอดฮาโลเจนหรือหลอดซีนอนที่ติดมามักจะมีอายุการใช้งานสั้นนะครับแสงตกง่ายและใช้พลังงานสูงกว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับวันนี้เลยอัปเกรดเป็น Awesome Ember นะครับโปรเจคเตอร์ Bi-LED รุ่นใหม่ล่าสุดจุดเด่นคือความสว่างสูงสุดถึง 16,000 ลูเมนนะครับสีแสง 6,500K นะครับขาวนวลมองถนนได้คมชัดและไกลกว่าเดิม cut off คมนะครับมีแยงตารถสวนทางมาข้อดีของไฟ Bi-LED นี้มีหลายอย่างนะครับแสงสว่างสม่ำเสมอทั้งระยะใกล้และไกลนะครับไม่เกิดจุดสว่างจุดมืดเหมือนไฟเดิมนะครับอายุการใช้งานยาวนานหลายหมื่นชั่วโมงนะครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยใช้พลังงานต่ำกว่าไฟฮาโลเจนนะครับประหยัดไฟลดภาระระบบไฟของรถนะครับความปลอดภัยเพิ่มขึ้นทันทีนะครับมองเห็นขอบทางป้ายและสิ่งกีดขวางได้เร็วกว่าดีไซน์ของไฟทำให้หน้ารถดูใหม่และทันสมัยยิ่งขึ้นนะครับแต่ก็ต้องบอกข้อเสียไว้ด้วยนะครับอย่างแรกคือราคาสูงกว่าไฟเดิมนะครับและถ้าไปติดตั้งกับร้านที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับอาจเกิดปัญหาเรื่องการจัดระยะไฟหรือความแน่นหนาของโคมได้นะครับอย่างไรก็ตามเมื่อติดตั้งอุปกรณ์คุณภาพและทำอย่างถูกวิธีนะครับปาเจโร่สปอร์ตคันนี้ก็ได้ไฟหน้าที่ทั้งสวยสว่างปลอดภัยและใช้งานได้คุ้มค่าในระยะยาวนะครับใครที่สนใจงานติดตั้งหรือสินค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามได้นะครับเรามีช่างมืออาชีพคอยให้คำแนะนำทุกเคสเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ